มาดูพี่น้องดู
ทอดเนื้อแบบสดๆเลยนะครับครับ
โอ้นี่
ถ้ากระทะนี่ออกต้องมีสาวๆนะลุงเด่น
นี่กะพอน่ะสาวเสื้อแดงเนี่ย สาวแซบบอ สาวแซบบอ
<laughs> หมดละมันหายร้อนหมดแล้วลุงเด่นอันนี้ขอังลุงเด่นอันนี้ของลุงเด่น
ต บงัว เสียงเหมือนเปรี้ยวเลย
<laughs>
ไอ้
รีสอร์ทยายคำค่ะ
รีสอร์ทครับ
เอ๊
เอาเธอไม่เคยไปเหรอ
<laughs>
โอ้แต่ละลืมไปกระเป๋าเนี่ย
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel ครับผมวันนี้เราอยู่ที่บ้านลุงเด่นกันแล้วนะครับผม
มาแล้วครับพี่น้องกลับมาจากน้ำตกนะครับทีนี้ก็
สวัสดีครับลุงเด่น ครับ
ลุงพูนซื้อเนื้อมาจากอันอย่างอำเภออย่างลุงพูนนี่ ไม่อายกะ
ไม่อายครับผมจีนไม่อายครับผม
โอ้จิ้นไม่อายอย่ามางานแต่งามว่าเหรอ
แดงปะรึปะรึงครับผม
แดงแก้มแดงอองตอง วันนี้กะ
เดี๋ยว FC บอกจีนไม่อายตั้งแต่ไม่อายยังมาอยู่นี่อยู่กาย
ผมมาถึงปุ๊บก็เราก็เก็บปึ๊บเลย
<laughs> ฟิตไว้นะครับ
แล้วก็ถึงเวลามาก็จัดเลย
นะครับ
นี่คือมันมีผสมเลยครับอันนี้จิ้นแม่อายอันนี้จิ้นแม่อายนะ
ครับ
อันนี้
จิน
จิ้นแม่มัน
แม่มัน
อันนี้แม่มัน
แม่เหมือนกันครับผม
แม่เหมือนกัน
อันนี้ปลายตับนะลุงเด่น
โอ้ทับยอนทับยอน
ตับย่อนเนาะ แต่เราบรรจุกันแล้วเนาะวันนี้เรากินซุปพ่องเนาะลุงเด่นเนาะ
มาจู้ครับอันนี้ก็จะลุงพูนเอามานะลุงพูนนี่
ครับ ถ้ากระทะนี่ออกต้องมีสาวๆนะลุงเด่น
นี่กะพอน่ะสาวเสื้อแดงเนี่ย
<laughs> ไข่เนาะ
พอข้างหลังพอข้างหลังอ่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ผมแจ้งครับเปลี่ยนโคนได้ก่อนลุงเด่นเปลี่ยนได้ก่อนครับ
เปลี่ยนไปได้อย่างมาไก่มันนั่นมาจากเชียงดาวแล้วจะมาเปลี่ยนจะได้อะ
เดี๋ยววันพุธผมจะเอาไปโจ่งร้านขายของเก่าล่องไหว
บอกว่าไผ่จะเอาไผ่ไปจง มันมีสองอย่างตอนไหนคลิปบอกเอาคนนี้ไปจงเนาะ
ครับ
หลังจากปิดคลิปเนาะเขาจะเอาคนนี้ไปจงมีสองอย่างครับ ผู้ไผ่จะจงไผ่
ครับวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศเรามากินเนื้อกระทะที่บ้านลุงเด่นนะครับ
วันนี้ต้องกินมาบ้านโรงเรียนต้องกินเนื้อกระทะครับคือเนื้อสันแน่
ครับ หมูนี่
สันนอกสันในนี่
สันนอกสันใน
รวมด้วยกันเลยเห็นเนาะเนี่ย ทั้งนอกทั้งใน
เหมาะขนาดด้วย
ครับ แต่ว่าวันนี้เราดีถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปก่อนหน้าลุงพูนนี่เราไปเล่นน้ำกันมาที่น้ำตกครับ
ครับ
ในป่าใหญ่
ครับเย็นมากเลยครับน้ำตกนะลุงเด่น
ม่วน
ม่วน เย็นแล้วก็
แถม และอีกอย่างหนึ่งของโฆษณา
โอ้ ครับ
มีโรงเรียนทุกวันนี้ คมมาก เพราะว่าเรา
ไปฝนจากน้ำตกมาครับ
ไปเล่นน้ำแล้วไม่รู้เราจะทำกิจกรรมอะไรกัน
ครับ
เราก็เอามีดไปฝนกับหินหินก็คมคมเนี่ยดูนะ
เชือดทีเดียวนี่แบบ
ดูดิ
รึบเลยเนาะ
เดี๋ยวลากให้ดูนะ
โอ้ตับเหมาะขนาดนะ
เดี๋ยวลากให้ดูนะ เห็นไหมลาก ถ้ามีดคมมันต้องลากมาเห็นไหมไม่ต้องดึงเข้า
ลากมาปุ๊บนี่คือได้เลยนะครับ โอ้ จุสนอ
อันนี้ไม่เท่าไหร่อันนี้แหละ
ฮ้อน
ตับไม่เท่าไหร่นะ
ย้ายบอกครับย้ายบอกขยับมานิดน้อยก็ได้ครับว่าเป็นยังนะ
ตับไม่เท่าไหร่นะอันนี้แหละจริง
ครับ
น้ำจิ้มมีหลายแบบครับเอาแบบชอบแบบไหนสั่งให้ผมได้เลย
ครับ
จัดให้ได้ น้ำจิ้ม ก็ สูตรลุงเด่นที่เคยกินทุกครั้งน่าอร่อยนะ
ครับ
แต่มันทำยากนิดนึงทอดพริก ใบมะกรูดพริกแห้งน้ำมะขามเปียกน้ำมะนาวน้ำตาลปี๊บ
โอ้โห ปัดโทษ
ยากหน่อยหนึ่ง
ยากหน่อยครับ
แต่ผมไม่ทำหรอกวะนะ
<laughs> เพราะว่าลิ้นกับมาสามัคคีกันแล้วตอนนี้ทุกอย่างไม่ค่อยสามัคคีกันสักเท่าไหร่นะครับเนาะ
วันนี้ให้ลุงพูนขับรถมานะครับวันนี้
โอ้สนุกครับรถตู้ครับขี่ได้แบบ กระโชกโฮกฮากดีมากเลย
ตอนขับรถมานี่ก็โอเคนะตอนจะถึงบ้านนี่รู้สึกจะคึกขากคึกขากสักหน่อย
<laughs> คนข้างหลัง <laughs> เพราะว่าทางก่อนถ้ามาอีกเส้นหนึ่งอะ <laughs> มันเป็นโค้งตัวเอสไงครับ
อย่าไปโทษถนน โทษคนขับ
หมามันวิ่งตัดหน้าเขาโรงเรียน
นั่นแหละถ้าไม่โทษหมาก็โทษแมวมาแล้วกำลังจะบอกว่าเมื่อกี้ว่ากำลังจะว่าแมวตอนนี้โทษหมาอีก
<laughs> โอ้เดี๋ยวทักทายผู้จัดการลุงเด่นกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับผม ทางพูดเปิดนี้อย่างกันหู้นอ
เอ
อ่าไอ้อย่างก็เขาห้องว่าอย่างก็
ใช้พักอะครับอ๋อ
ใช่พัก
ไส้พัก ได้อยู่นะถ้าไส้พักนะ
จะไว้
ใส่พัก
มันจะไว้ไหน
ก็ถูกแล้วไงครับ
ก็ถูกแล้วไง แต่อย่าไปใช้คออะไรใช้คน
<laughs> ลุงเด่นนี่ได้ยินเสียงไซส์ไซส์ไซส์นี่จะไม่หั่นเนื้อเลยนะ
อะไรใช้ไซวะ
โอ้โหตกใจก็เจ๊
คิดถึงคำว่าไซ
<laughs>
แต่ว่าถ้าไซงานนี่หนีเลยนะ
อ๋อใช้งานอ๋อใช้งานครับผม เก็ตแล้วครับเอาใหม่กันได้นะ
วันนี้กินเนื้อกระทะจ้าเนื้อกระทะตับกระทะ
<laughs> ครับ วันนี้กินเนื้อกระทะครับผมดู
คะน้ากระทะ เดี๋ยวคุณมาดูนี่ดิ้
โอ
โอ้เนื้อนี่นุ่มๆแหละ
เนื้อ เนื้อแม่มันปะทะเนื้อแม่อายว่ะ ไอ้ยังจะหวานจะนุ่มก็ว่ากันไปครับผม
ครับ
เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาเหนือนะ เดียวกับเมืองเดียวกับไทยปัดอีสานเนี่ยจบข่าวเลยครับ
เติมกะเติมกะ
ฮะ
เติมกะ
ไปเติมอย่างเตือกก่อน
เติมคนเนี่ย
<laughs> นี่ทางนี้มันกำลังเตรียมผักกันอยู่นะครับ
เจ้าเตรียมผัก
โอ้ผักเสี้ยวนี่ที่น้องมดเก็บมาเมื่อก่อนเนี่ย
แม่นละรอบนี้เราจะทำเนื้อกระทะเนื้ออย่างเนื้อย่าง ตอนนี้แหละผักเสี้ยวน้องโมดปลาลุยแซ่บเลย
เนื้อ โอ้โห ยังมีอยู่นะครับ
กินมันจะอร่อยก่อนลองดูเนาะ
อร่อยอยู่แล้วแหละครับ
ผักอะเนาะ
มันกินได้หมดแหละถ้าเป็นผักอะครับ
เนาะ
ดูหอมเลยมันจะหอมครับกินกับเนื้อจะหอมมาก
ใส่มาม่าอยู่เนี่ยเมื่อคืนแซ่บ
ลุงเด่นชอบกินลุงเด่นคนแก่ไงชอบกินแกงผักเสี้ยวแกงผักละแกงผักเสี้ยว
ครับ
ต้มไซ
ซื้อมาประจำบางทีน้องไฟเขาแบบจะต้มมาม่าแล้วกินกันดึกดึก
ครับ
ใส่ต้มใส่มาม่าลูก
แต่นาทีนะที่น้องฝ้ายมันจะกิน
ครับ
ต้มใส่มาม่านี่แซ่บ
ข้าวดึก
ว่างไปเลยอ่ะ
แซ่บนะครับ
แซ่บ
แซ่บหรือแซ่บครับ
แซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะ
แซ่บ
ไปเดี๋ยวขอเตรียมของกันแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวช่วยลุงเด่นเตรียมข้าวเตรียมของกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวมานั่งกินกันครับนะครับ
มาดูพี่น้องดู
ทอดเนื้อแบบสดๆเลยนะครับ
นี่ครับเนื้อกระทะครับวันนี้แล้วก็โรยด้วย ซอสหอย
น้ำมันหอยครับผม
เนี่ยซอสหอยซอสหอย ซอสหอย
เฮ้ยมันอย่ามาออกครับลุงเด่น
ซอสหอยขวดลงพูนครับ
มันเขย่านะครับไปน้ำตกมาเนาะ
นะ
มันก็เลยเขย่าครับ
ปกติเราลากมันจะไหลปื๊ดมันจะสวยเลยนะลุงพูนนะนี่เลย
มันน่าจะโดนน้ำแข็งครับ
นะ
กระด้างกระด้าง
แล้วก็ทางนี้หน่อยอ่ะ
โอ้ โรยเข้าไปเลยนะครับ
เพิ่มหอมเวลาเอาไปย่างกับกระทะทองเหลืองครับมันจะอร่อยมาแล้วครับพี่น้องตามด้วยไข่ออนเซน
ไข่มันเป็น
ลวกมาเมื่อกี้ทีมงาน
มันโดนมันไข่มันโดนแดดครับผม
นี่ดู
นี่
น่ากินไหมลุงพูนนะ
น่ากินครับน่ากินโอ้
โอ เติมไข่ออนเซนครับ
้ ครับ
เป็นจะแซ่บหลาย
จริงๆมันโดนแดดครับจริงๆมันกินได้ครับมันโดนแดดนะ มาแล้วกระทะ
ทองเหลืองพี่น้องเลย
ทองเหลืองออกโรงแล้วครับผม
สาวๆไส้พัก เซี่ยวอยู่ฮันเนอร์ไส้ติ๊ก
จริงๆต้องออกนอกพื้นที่นะลุงเด่นกระทะเนี่ยมันต้องออกนอกพื้นที่กะมันถึงจะเปิง
โอ้นี่ลุงพูดมาก็น้องเหมียวมาก็จะแล้วไม่ต้องรอออกนอกพื้นที่
<laughs> ไม่ต้องออกนอกพื้นที่เนาะ
โอ้นี่อร่อยกว่า
แซ่บเต้นหน่อย
โอ้อันเนี้ยผมชอบมากเลยครับเนี่ย กินครั้งแรกที่สวนลุงเด่นครับนี่
สูตรยายทันนี่ ครับ
อันนี้เป็นสูตรของยายทันเนาะ
ส้ม ผักเสี้ยน
สมพักเซียน
อันนี้ส้มผักกุ้ยช่าย
เนี่ยผักเสียนเนี่ย
เนี่ย
โอ
สถานลอง้มาจิ้มพ่อนี่
ส้มผักแป้นแล้วส้มผักแป้น
โอ้กระทะทองแดงลุงเด่นโอ้กระทะทองแดงกระทะทองเหลืองลุงเด่นออกโรงแล้ว
พูดซะไม่อยากจะตายเลยอ่ะ
<laughs> กระทะทองเหลืองครับผม
อ๋อพูดอย่างนี้ได้กินข้าวอร่อยนะกระทะทองแดงนี่รู้สึกไม่อยากจะกินเท่าไหร่
ครับ ไม่อยากจะกินเลยใช่ไหมครับ
ไม่อยากจะกินเว้ย ลุงพูนชวนมากินกระทะทองแดงให้น้องเอ๋ย
ครับ
น่าจะใช่อยู่นะลุงพูน
แล้วมี
นี่มาโฟกัสตรงนี้มากกว่าดู
นี่ครับโอ
ตาแซบบ้อเป็นตักน่ากินกว่าครับนี่
ปาดโถเหมาะเลยครับนี่
สายเนื้อ
สายเนื้อพลาดมาได้เลยนะครับนี่
พลาดมาได้ แล้ววันนี้เป็นวันที่กินเนื้อกระทะที่ไม่เหมือนที่อื่น
ครับ
มะละกอ
ปะโถ
ฟักทอง
ปะโถ
นี่ผู้จัดการส่วนตัวผมเขาทำมะละกอที่เราไปตำจากน้ำตกมา
อันนี้อะไรนะครับ ครับ
ค่ะมันไม่
คือสับไปหมดแล้ว
ครับ
แล้วเขาเอามาซอยเป็นแว่นๆเนี่ยเต็มเลยนะเนี่ยใช่หมดมะละกอเนี่ยลุงพูนเนี่ย
นี่นะครับ
ใส่ไปเลยนะ
นี่
ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ
ใครเคยกินหรือเปล่าล่ะ
ไม่เคย
เนื้อกระทะใส่มะละกอ นี่ใช่หมดเลยลุงพูนดู
โอ้ดู
แค่นั้นยังไม่พอ นี่
ครับ
ผักเสี้ยว
ผักเสี้ยวกับผักหวาน
ผักหวานปลา
ผัด โอ
หือ้ ร้านนี้โหระพานี่เล่นแล้วปกติ
อันนี้โหระพากับอันนี้ปกตินะครับ
เห็ดหูหนูป่า
ขึ้นช่าย โอ้โหอันนี้ลุงเด่นไปเพิ่งไปเด็ดมานะครับ
เห็ดหูละเห็ดหูละ เห็ดหูละใส่ได้เลย
นี่
เดี๋ยวอะไรตักใส่เห็ดหูละ ฟังเสียงฟังเสียง
โอ้ เบาเบาย่างก็ฮะ โอ้ใส่ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับลุงเด่น
โอ้ยอย่างนี้แหละ
อย่างเงี้ยแหละอร่อยลุงพูน
อืม
ซอยก็เป็นยำวุ้นเส้นนี่
โหหอม หอมเนาะเวลามันโดนกระทะไอ้
โอ้ย
ร้อนๆแบบเนี้ย
ครับผมหอมเลยแหละเป็นของป่าแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้ซื้อที่เขาห่อใบตองมาผมไปเดินป่าผมไปหมู่บ้านที่เขาขายมาผมเลยซื้อมา
ครับ วันนี้กระทะทองเหลืองคู่กับเตาถ่านนะครับ
ออก
วันนี้ปกติจะต้องเป็นแก๊สนะครับ แล้วก็ต้องมีสาวๆออกมา
วันนี้มันเป็นหน้าเดือนเมษาวันที่ 20ปลายๆของเดือนเมษา
<laughs> อืม <laughs>
ไม่กินอย่างนี้จะกินยังไง
ดูจากทางขวามือแล้วมีมีดด้วย
ไม่ผมว่าดูหน้าผากมันดีกว่า ความมัน
<laughs> ความมัน
กล้องก็ยังเข้ามาใกล้
<laughs>
ดูความมันที่หน้าแล้วกันว่าอากาศเป็นยังไง
นะครับ
อันนี้ไปน้องส้มผักเสียนส้มผักเสียน
ครับ อันนี้ส้มผักเสียนเหมาะแต่ครับนี่นะ
เดี๋ยวรอกินเนื้อดีกว่า เดี๋ยวกินเนื้อย่างกับส้มผักเสียนครับ
ก็สมพักแซ่บเด้อสมพักยายท่านจ้า
ครับ
เอาไปทางลุงเด่นนะคะไป
เทคนิค นี่จะแซ่บบอ
อืม
ตาแซ่บบอ ตาแซ่บบอ
<laughs> หมดละมันหายร้อนหมดแล้วลุงเด่น
ไม่ ยังฝั่งนั้น นี่
อื
คืออย่างนี้เดี๋ยวถ้าเอาเนื้อใส่เข้าไปมันจะไม่เนื้อมันจะไม่ติด
ม มันจังสีแซ่บเนาะ
มันที่แซ่บมันที่ล้ำ
ไม่ก่อนเอากิน
ถ้ามาล่องไหวนี่ต้องเว่าภาษาอีสานเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แม่นก็ครับผม
อู้อย่างก็ได้ครับ
จ้า
ว่าอู้ถูกอยู่เนาะ
อู้ แต่ต้องว่า อันนี้อย่างก็เยอะ
เอา
ไอ้อย่างครับ
หัวเข้าใหม่น่ะ
ๆเยอะๆแบบลำพูนอ่ะ
อ๋อ
ขอพี่น้องอื้อเปียแบบสไตล์อื้อเปีย
มันมีเพครับเนี่ย
มีเพ่
มันมีเพ
เพ่กันล้ำอยู่
บ่มีเพกับมาเพนะ
คิดถึงอื้อเปีย
มาเพ
คิดถึงอื้อเปียเลยพูดอย่างเงี้ยคิดถึงอื้อเปีย
ครับโหแต่นี้
ไปเอาหาที่บ้านโตเอาต้นอย่างมูสปะสเปะ ปูกิสวน อันนี้กันล้ำนะอันนี้กันล้ำนะอื้อเปียนะแกน่ารักมากนะอื้อเปีย
ครับ เปรียบไข่คอยังฮื้อหมดครับผมนะ
โรงเรียนไฟไม่ต้องได้ขอแกหรอกแกเอาให้ก่อน
จัดฮื้อครับผม
นี่ตับงัว
อันนี้ของลุงเด่นอันนี้ของลุงเด่น
โอ้เสียงเหมือนว่ะ เสียงเหมือนอื้อเปียเลย อ่ะ น้องเหมียวขอเสียงแบบยายคำหน่อยเนาะ
ขอเสียง
เสียงตอนโหดหรือว่าตอนฮาคะ
ตอนม่วนแล้วยายคำผมชอบนะยายคำเสียงแบบ คือยายคำนี่
นี่อาหารเจ้าอย่างหัวยายคำจากว่าจะอู้แบบม่วนน้อย
อู้ไปได้ครับ
อ่า
อันนี้นะยายคำอันนี้
ว่าจะอู้ม่วนน้อย
คนไตเป็นน้องยี่นะจะชอบยายคำผมรักยายคำกันนะเอายายคำนี่ผมไปนี่แกก็รักผมมากเหมือนกัน
อ่า
ครับ
ยายคำก็ไอเปียเลยฝากความคิดถึงทั้งสองคนเลย ไปเอวมาด้านนี้ไม่ต้อง หล่นมาเอวหาหล่นเนี่ยของกินเฮ้ย
ถามหาหันรถตู้ไกลเนี่ย อันนั้นรถลุงเด่นกันนะรถลุงเด่นกันนะน้ำหองเปิดเข้าบาน
น้องฝ้าย น้องฝ้ายต้องไปสัมภาษณ์แล้วเนาะบ่ยังบ่เคยเลยเนอะฝากความคิดถึงฝากกับ
ครับ ครับ
ลุงพูดอู้กันเหมือนได้เหมือนว่า
ยายคำกับพี่เปีย
เจ้ายายคามกับยายเปียเจนะ
คร
ค่ะ
เจ้าน้องฝ้ายยังบ่ได้ไปสัมภาษณ์เจเนอร์มีโอกาสจะไปแอ
ับ ครับ
โอ้ยยายคำนี่ทำ
ลหาเจ้า
ลองไปแอวหาครับผม
กับข้าว ไม่ธรรมดานะ
โอนตุกป่องแน่
ยายคำทำกับข้าวลำครับผม
จิ้นลุงจิ้นลุง จิ้นลุงยายคำนี่สุดยอดเนอะ
ฝากยายคามกับฝากยายเปีย
จินลุง
จิ้นลุง
เป็นลูกเป็นหลานเจนะเจ้า
เจ้า
ครับ
ฮัลโหลเจ้ายาวๆหน่อย
จิ้นลุงจิ้นลุงจิ้นลุงเขาก็แจกกัน
เจ้
ครับ
โอ้ยเขาไปพักรีสอร์ทกัน
า
บ้านนาหวายรีสอร์ทใหญ่สุด
แม่นละ อ่า
ใน
รีสอร์ทยายคำค่ะ
รีสอร์ทใหญ่ครับ
ก็พาไปหน่อยสิ
เอ๊
เธอยังไม่เคยไปเหรอ
ยัง
โอ้แต่ละลืมไปหรือเปล่าเนี่ย
เออไปกับใครก็ไม่รู้
วันนั้นลุงเด่นอ่ะ
น่ะ
ลุงเด่นอ่ะไปนอนที่ห้องหนึ่งคืนครับ
อ๋อวันนั้นลุงเด่นตกใจวันนั้นน่ะ
ไม่เธอไม่ต้องตกใจพี่ยังตกใจเลย
มีไปเซอร์ไพรส์มีไปเซอร์ไพรส์ไปสองคนเลยนะ
วันนั้นน่ะ
อ่าใช่ครับ
เอาเรากินอันนี้กันไหมครับไอ้ส้มผักเสี้ย
ปลาเคนปลาเคนปลาเคนค่ะ
ปลาเคนปลา
อ๋อ
ปลาเคน
เคน
จะเปลี่ยนเรื่องแล้วจะเปลี่ยน
เอาละร้อนตัวละร้อน
ใส่
เรื่อง
ไม่
ตัวละ
ว่าละ
อยากให้กินส้มผักเสี้ยน
ฟังเปลี่ยนเรื่องเลยเนาะ
โอ้โล่ง
ฝั่งเปลี่ยนเรื่องครับผม
รู้สึกโล่ง รู้สึกโล่งมาก
โอ้เนี่ยอร่อย
นี่
โอ้เอาย่างแบบนี้เลยครับลุงเด่น
ย่างหน่อยแป๊บแล้วกิมจิกิมจิ
เนี่ย
โหหอมครับลุงเด่น
เอา
เหมือนเนื้อผักกิมจิเลยครับนี่
ผักแป้นไง ลุงพูนเป็นผักแป้นนะครับ กินได้ไม่เสียหายครับ
ส้มผักเสี้ยนดีกว่า
มันฉีดตำปากบอกส้มผักเสี้ยนนี
นี่ ลุงพูนไข่หูก่อนเดี๋ยวจะรีวิวแบบเชฟระดับหนึ่งของโลกอะมาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู
่ มันจะได้รับหนึ่งขนาดไหน
โอ้กินยังกิมจิเกาหลี
เอา
นั่นละ
เอาเข้าไป
พอเข้าปากแล้วยังอาหารญี่ปุ่นนั่นหรอ
ดู
นี่กิมจิอุดรจากพ่อจะทัน
อันนี้ใส่ ลุงเด่นไปทำอะไรให้สายฮานะลุงเด่น
อร่อยอร่อยจริงๆค่ะ รสชาติจะเหมือนผักกุ่มส้มอ่ะ
อ่ะตำจอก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 กินชาเขียวหน่อยนี่
ผักกุ่มส้มก็มี อ้าว
ชาเขียวค่ะ
ชาเขียวชาเขียว
อ้าวอ้าว
อ่ะตากล้องอ่ะจึ๊บ
โออิชิ
โอ้อิชิ
ชาเขียวหน่อย
น้ำเก๊กฮวยนี่อร่อยนะคะบ้านเชียงฮา
อ๋อไม่แห้งไม่แห้งเย็นชื่นใจ
เอาครับอันนี้หมักมานานพอดีอร่อย
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านลุงเด่นนะครับครั้งแรกนะครับที่มานั่งกินหมูกระทะที่บ้านลุงเด่นนี่
ครับ โอ้ยเดี๋ยวหมูสิ
โอ้เนื้อกระทะครับผม
เขาสายเนื้อกันอยู่
ครับ
เอาผสมนี่เลยค่ะ
โอ้กล้อง
หมูแพงกินเนื้อดีกว่า
เอาบอลใจมดนะคะเอาใส่นี่แล้วก็แล้วแต่ใครชอบ
เนื้อกับหมูนี่ราคาพอกันเลยเนี่ยเดียวนะ
ใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียง
เอาใกล้เคียงกัน
แล้วแต่พี่เหมียวเลยนะเจ้าแล้วของไฟตังเลย
นี่
เป็นครั้งแรกนะที่ว่ากินเนื้อกระทะแล้วก็ใส่ผักแบบ แปลกมากใบมะกรูดเห็ดหูหนู บวบ
มะละกอ
มะละกอ ผักหวานบ้าน
ผักหวาน
ผักหวานบ้าน
ใส่อย่างนี้นี่ลุงพูนมาดูกล้องตรงนี้หน่อย
ผักเซี่ยวด้วย
นี่แต่ว่ากินครั้งแรกจริงครับ ลุงพูนอาจจะเคยกินแต่ผมไม่เคยกินอ่ะนี่
ครับลุงเด่นมาเคยกินแล้ว
ปลาสดนี่แกงสะพักละผักเสี่ยวแกงแต่มากินแบบเนื้อกระทะแบบไม่เคยแกง
ครับ
กินดู
ผักเซลในส่วนใหญ่ไปเอาแกงนะครับอ่ะ รสชาติเป็นไงครับ
ลองลอง
พักอะไรยัง
ไม่เห็น
พักอย่างนู้น
มันนุ่มอ่ะ
ผักเซล
เนี่ย เราไปห้องไปเรียกยายมากินหน่อย
ยายไปเจอแล้วไม่เจอไปเจอแล้วไม่เจอว่ะ
อ๋อ
ไปห้องแล้วบ่เจอ
อ๋อ
ไปไหนบ่ฮู้เจ้า
อร่อยอ่ะ
ยายทันไปไหนมุ้นเนาะ
เจ้า
รายงานขาวดำ
เจ้าแม่นเพราะว่า
หมู่บ้านนี้มีงานขาวดำหมดแล้ว
อ๋อ
ในซอยนี่เป็นงานขาวดำเจ้า
ครับ
เราก็กินกันไปเลยเพราะช่วงนี้ไม่เห็นยายทานนี่ไปเจออย่างเนาะ
กินกันไปเรื่อยๆครับ
งาน งานมันจะมีตั้งแต่งานเมื่อมีงานทหารแล้วก็ตอนเนี้ยเป็นงานศพเจ้า
อืมงานขาวดำเนาะ
คนบ้านเฮาเนาะคนบ้านนอกเฮาต้อง
ขาวดำ
ครับ
ช่วยกันนะคะ
งานด่วนเนาะ
ครับ
เจ้า
งานด่วนงานฉุกเฉิน
ตกตาเปิ้นตกตาตัวนั่นกัน
เจ้า
ครับ
อันนี้เห็ดหูแรด
อืมเห็ดหูหนู
อ๋อ พอเอฟเฟกต์นะ
<laughs> ไป
ใส่ให้ยังใช่ไหม
อืมปาด
แหมยาจะให้กินนี่
แม่
ลิ้นพองนะพี่จ๋า
เข้าปากตอนนี้ลุงเด่นอร่อยแซ่บ
เออ
แซ่บ
แซ่บ เอ้าว่าหันมีเท่ายุใส่วะ
เออ ให้ผู้จัดการป้อนไหมครับ
โอ้ขา
เขาไว้ให้เขากินเองไง
หวานอยู่เด้
ดูดูกระทะ
อืม
ดูเนื้อโรงเรียนเหนียวแล้วมั้งนะ
อุ้ยเข้าท่าเนอะ เข้าท่าอยู่นั้น
มะละกอน้องแป้งเออน้องแป้งว่ะเอาละ
นั่น
เอาแล้ว
เอาละ
แล้วไปใหญ่แล้วแต่ละคน
ก้าวหาน้องแป้งเลย
น้องฝ้ายอ่ะนุ่ม
ไม่ซุกไม่ซุกไม่ซุก
แบบละลายเลยอ่ะเวลาเอามาลวกมัน
ไม่สูงค่า เออ
ก็กินได้นะอร่อยนะ
ละลายเลยอ่ะ ยังไม่เคยกินเลยอ่ะกินแต่ต่ำเนาะ
มะละกอครับเออแต่
เจ็บ
มีผักบางอย่างที่ยังไม่เคยกินลุงเด่น
คือ
เช่นใบมะกรูดกับ
เนื้อกระทะ
มะกุเตดอะมะละกอครับผม
น้องฝ้ายเคยจำได้ว่าแม่เอาไปแกงออมใส่เนื้อ
อืม
ไอ้ว่ะมะละกอนี่นะ
แม่ฝานเจียเจ้า
อืม
คนอีสานเขา
อืม
พี่น้องอีสานเราเนี่ยเอา มะละกอเนี่ยสับแล้วแกงใส่เนื้อที่เหนียวนะ
ครับ
ตรงนี้
คือไม่ได้แกงใส่เนื้อสันนอกสันในมันเรานะคือเศษเนื้ออะไร
ครับ
คือเนื้อแกงอ่ะเอามาแกงใส่มันอร่อย
เครื่อง
อ๋อที่เป็นชิ้นแกงแบบแต๊ะๆเลยนะครับครับ
อร่อยมากเลยคุณ
คือเฮาถ้าเฮาบ่มีผักตามริมรั้วเฮาใจมะละกอแทนได้ค่ะเพราะคนอีสาน
อร่อยมาก
อืม
มะละกอมันจะเยอะเนาะ
ครับ
เพิ่นก็
ยังไง
ตำเครื่องตำหยัง
กินแล้วอร่อยกินสดๆนี่นะดูเนาะ
อืม
โอ้พี่น้องเคย
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ลุงบุญเคยเห็นไหมลุงบุญเนี่ย กินเนื้อกระทะ
ไหนครับ
บวบ
บวบ
ถึงกับบวบ
อันนี้ก็ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
ยากกับเนื้อ
เราเห็น เราเห็นอะไรในตู้เย็นแล้วก็เอามาหมดเลยไงเพราะว่า
เอามาหมดเลยนะครับ
คือความหมายคือเราไปตลาดแล้วตลาดไม่เปิด
เรา
เรามาถึงบ้านดึก
ค่ะ เรากลับ
<laughs>
แต่อร่อยจริงว่ะอร่อยก็ไปซื้อผักตลาดมา
บ้านดึก
ถึงบ้าน
อีก
3 ทุ่มครึ่งไม่มีตลาดที่ไหนเปิดแล้วครับ
คือบอกหรือยังว่าเก็บตกมาจาก
โอ้น้ำจิ้มไปไหนเนี่ย
เก็บตกแล้วหิวกันไง
ครับ
มาจากน้ำตกนะเจ้า
นี่แล้วก็
ครับ
ผู้จัดการส่วนตัวของเขาก็เอากระเทียมเอาพริก นี่ครับ
แล้วก็อืม
ผสมน้ำจิ้มสุกี้
ได้อยู่ตามเลย
ไม่เหมือนน้องมดเลยน้องมดอ้าวเจ้า
<laughs> เห็นผักเสี้ยวนี่คือคิดถึงน้องมดเลยเนี่ยน้องมดไปปีนมานั่นเนี่ย
เอาเหรอจริงเหรอ
<laughs> น้องมดไปขึ้นมาเนี่ยที่อ่างน้ำที่ไหนกับผมไปขอเพิ่มกำนะโอ้สุดยอดเลยครับสาวมดนี่นะ
ขอบคุณลุงพูนนะครับถ่ายคลิปสวยๆนะครับลุงพูน
ครับ
ขอให้ลุงพูนถ่ายคลิป ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ตอนนี้ลุงเด่นกับนางเอกสายฮากับ
เดี๋ยวจะ
น้องฝ้าย
น้องฝ้าย
ขอตัวกินแล้วครับลุง
จะกิน
ไม่อย่าเพิ่งดูก่อนเขากำลังอร่อยกันแล้วดูแป๊บนึงดูแป๊บนึง
เด่น นี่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 
รอชมไปก่อนรอชมเหมือนผู้ชมไปก่อน
ที่จริงเราตั้งกล้องแล้วนั่งกินด้วยกันก็ได้นะลุงพูนมาลุงพูน
ชมมา อ่านี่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 
ไม่เป็นไรให้ลุงพูนดูไปเรื่อยๆนี่ลุง
ตั้งกล้องกินด้วยกัน
ดูไปเรื่อยๆครับ
พูนเวลากินนี่เวลากินอย่างนี้กินอย่างนี้เห็นไหม
คลิปนี้ผมจะลงสักประมาณสักตี 2ครับท่านผู้ชม ตี 2เขาหลับกันหมดแล้ว
ลุงสอบ FC เมาเหรอ
อันนี้อย่างนี้ประมาณ
แต่มะละกอมากินอย่างนี้มันหวานดีเนาะ
แปลกเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกนะ
อร่อยเลยนะคะอร่อยเลย
ดู เหมาะเลยครับ
แต่สู้ลุงพูนว่าลุงพูนบอกว่าจะคุยซะหน่อยลุงพูนบอก บ้านผมหนักกว่านี้อีกก็เลยไม่รู้จะคุยยังไงเงียบๆไปก่อนแล้วกัน
รู้ไหมครับที่หนักนี่หนักอะไร หน่อไม้เอาใส่เลยครับลุงเด่น
นี่นะ
ผักที่มีในตู้เย็นเนาะ
แต่มีผักชนิดหนึ่งครับที่บอกเคยเอาใส่นั่นคือผักลุมปุมหรือว่าผักอย่างมั่ว
นั่น รอบสองละ
อะไรคือลุงพูน
ผักลุงปุ่ม
ผักลุมปุม
เนาะ
น่าจะมาปลูกให้ลุงเด่นเนาะ
เดี๋ยวถ้าเอาเมล็ดมา
เดี๋ยวเอาเมล็ดมาให้ลุงเด่นดีกว่าเนาะ
รอบนี้มันมาเร่งด่วนเกินอ่ะรอบหน้าเอาเมล็ดพันธุ์มา
เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามาเดี๋ยวเอาหรือว่าถ้าลุงเด่นไปครับถ้าลุงเด่นไปแถวเชียงใหม่
ตังเทศกระบีก็เจ้าก็มี
มัน
เดี๋ยวเอาแวะไปให้ครับ
คล้ายๆที่ใส่เก่งออมอ่ะน้องฝ้ายพักอะไรอย่างก็ลงบน
ผักกันอย่างหูผักลุมปุมน่ะ
พักขี้ปุ่มไหมครับพักอย่างวะ
พักที่ใส่เก่งออมอ่ะพักที่ใบเอี่ยใบหยิกๆอ่ะ
ผักขี้หมง
มาใจพักที่ใส่เก่งออมอ่ะพักอะไรอย่างก็
พักลุง
ใบจัน
ที่ฝรั่ง
ปูยังพอได้นะพักกี่โมงเนี่ย
ใบจานอ่ะ คล้ายๆใบจานอ่ะน้องฝ้าย
<laughs> ผู้จัดการลุงเด่นบอกว่าผมรู้จักเลยว่ะนะ
พักลุงปูยังพอได้นะ
ผักลุงมูน
น้องฝ้ายอย่าเพิ่งรู้จักเนี่ยกล้องมาหาผมหน่อย
ครับ
มาคบกับน้องฝ้ายใหม่ๆถามผู้จัดการถามแม่แล้ว แม่อยากเอาใจไง
ครับ
แม่ ลูกสาวแม่ชอบกินอะไร แม่บอก ไม่รู้ผมไม่งงกลับบ้านเลย
<laughs>
แล้วคบกันมา10 กว่าปีนี้ก็ไม่รู้ก็บอกตรงผมก็ไม่รู้ว่าเขาชอบกินอะไรไม่กินอ่ะ
ครับ
เอาถามครั้งแรกเลยคลิปนี้เอา
ครับ
น้องฝ้ายชอบกิน ของโปรดอ่ะ
ของโปรดครับผม
ของโปรดเลย ไปบอกว่าหูฉลามเนอะ
ของโปรดนี่ชอบกินแกงหน่อไม้
อ๋อ
แกงหน่อไม้
เอาแล้วเดี๋ยว
แกงหน่อไม้
อาหาร
ลุงเด่นจะ
นี่คือ
อีสาน
รื้อบ้านท่านปลูกกันหน่อไม้อย่างเดียว
อ๋อไม่มีแล้วครับเพราะว่ามัน10 กว่าปี20 ปีแล้วนะมันไม่มีแล้วนอบ้าน
ชอบกินแกงหน่อไม้ชอบกินส้มตำชอบกินตำแตงชอบกินไข่ต้ม
อ๋อ
ตอนนี้ใช่
อืม
อืม
สมัยตอนนั้นอะตอนนั้นไม่ใช่10
แต่ตอนนี้ไม่ค่อยกิน
กว่าปีก่อนนะ
ค่ะ
ถามยายยายบอกก็ไม่รู้มันจะทำข้าวก็ไม่เห็นออกมากินข้าวสักที เขากันเกือบ10 ปีก็ไม่เห็นกินนะ
ค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่า ต้องพูดต้องพูดไปอย่างนี้คือว่าไม่ใช่ว่าแม่ไม่รู้ใจลูกนะคะเพราะว่า คือตื่นเช้าปุ๊บเนี่ย
แม่ไปทำงาน
แม่ก็ต้องไปทำงานเป็นชาวไร่ชาวนาเนาะ
อ่า
ไปทำไร่ทำนาอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
เขาก็หิ้วแค่น้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกมีอะไรเราก็กินอันนั้นนะคะ
ครับอืม
แล้วก็อย่างบ้านน้องฝ้ายมันติด ทุ่งไร่ทุ่งนาอย่างเงี้ย
ครับ
คือ อย่างไปข้างบ้านนี่ก็เป็น ไร่ป้าผันใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ๋อครับ
คือเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองอ่ะพี่เหมียวเข้าใจไหมคือเด็กบ้านนอกเนาะ
ครับ
เก็บผักบุ้งเก็บอะไรอย่างเงี้ยคือพ่อแม่เราไม่ใช่
เริ่มให้ละเริ่มให้ละ
เอาอย่าให้ก่อน
ไม่และอย่างน้องฝ้ายกินข้าวไปปกติกับคน
โอ้ยเบื้องหลังน้องไฟเยอะกว่านี้
น้องฝ้าย
ครับ
คือเป็นชีวิตเด็กบ้านนอกเนาะ
น้องฝ้ายกินข้าวไปตรง
ใช่บ้านนอกแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่อันนี้คือ
ครับ
ถ้าทุกวันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเมื่อก่อนที่เรามีนี่
โอ้เจ๊โอ้โหเจ๊
โอ้ยแล้วแล้ว
ไม่ได้ขนาดนั้นก็ไม่ได้น่าสง้สารขนาดนั้นแต่
<laughs> เอาละเอาละเอ ย
เจ๊โอ้โห
ว่า คือ เราต้องช่วยเหลือตัวเองคือตื่นเช้ามาเราไม่ได้เจอพ่อเจอแม่หรอกครับแม่ก็ไปทำงานเราก็ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ครับอืม
นี่แหละ
ก็ คนอีสานหลายๆคนก็น่าจะใช้ชีวิตอย่างนี้เหมือนกันเพราะ
คล้ายๆกันเนาะ
เมื่อก่อนมันต้องดิ้นรนเนาะ
ไม่ละเมื่อ20ปีที่แล้วเนาะ
อืม
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวเยอะไป10
เฮ้ย
ปีที่แล้ว
มามันนานไปไง
อ่ะ
<laughs>
10 ปีที่แล้ว
เรียกพี่ ได้ไหม
เอาแล้วคนเนี่ย
ไม่คือปกติเขาก็จะอาจจะชอบกินนั่นกินนี่แต่ฝ้ายแบบ
ค่ะค่ะค่ะคือ
ครับ
คือแม่ไปทำงานแล้วก็ แกไม่เห็นว่าลูกแกกินอะไร
ค่ะอย่าถ้าลุงเดชไปถามแม่อย่างเงี้ยแม่ตอบไม่ได้หรอกว่าลูกชอบกินอะไรถ้าที่ลุงเดช
ก็คือ ไม่ต้องมาถามแม่ผมอยู่กับเขามา10 ปีผมยังไม่รู้ว่าเขาชอบกินอะไรเพราะเขาก็เวลาผมกินข้าวเขาก็ไม่กิน
ยาย
ค่ะกินก็ได้ไม่กินก็ได้
อืม
ยายทานเป็นคนดีนะคะ
อืม
ครับ
ถ้าลุงพูนไปถามสายฮานะ ไอ้ยายคำจะบอกว่าสายฮาน่ะกินได้ทุกอย่างเลยลุงพูนต้องกว้านซื้อทุกอย่างให้สายฮา
เออยายทานน่าจะตอบอย่างนั้นนะ
<laughs> ไปเดี๋ยวลาท่านผู้ชมแล้วลุงเด่นเนาะ
ไปแล้วนะนะคุณนะนะครับ
เดี๋ ยวให้ลุงเด่นแล้วก็ทุกคนพักกันก่อนเนาะ
ครับ จ้ะ
แล้ว
เดี๋ยวขอตัวกินกันก่อนนะครับวันนี้
เดี๋ยวให้ลุงพูนมานั่งกินข้าวก่อนนะคะเพราะ
แซ่บไม่ต้อง
อ่า
ว่า
อันนี้ถือว่าแปลกนะครับเวลาไม่ใช่แปลกถือว่าเด็ดนี่เป็นครั้งแรกผมคือ
ครับผม ครับ
ก็เห็นสาวๆสองคนเขาไปทำเตรียมผักมาถือว่าเด็ดมากลอง
ครับ
บางอย่างเราคิดว่ามันกินหมูกระทะใส่ฟักทองเหรอ กินหมูกระทะใส่ อะไรนะที่แปลกๆเมื่อกี้
ผักเสี้ยวผักเสี้ยวเนี่ยแปลก
ผักเสี้ยวเหรอ อ่ะใส่ผักหวานก็ไม่แปลกแต่ว่าอร่อยครับ
ครับ
แต่บอก FC เนอร์ถ้าไข่ต้มใส่มาม่าได้เด้อแซ่บเด้อพักเซียวนี่นะ
อืมเดี๋ยวจะลองครับเดี๋ยวจะลองครับผม
ต้มใส่มาม่านะคะ
อ่าต้องใส่มา
ครับ
ใส่
ม่า
ใส่ไข่นะ
หลายเมนูเลย
เอานะกินน้ำมาตุ่มต่อนะลุงคุณนะ
อ๋อ <laughs> ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
ลุงเด่นนะครับแล้วก็ผู้จัดการลุงเด่นนะครับผม
ขอบคุณครับ ครับ
ค่ะ
วันนี้กลับมาอาศัยท้องอีกแล้วครับ1 วันครับ
ครับผม
ขอบคุณขอบคุณไอเด่นนะคะ
ที่สำคัญก็ขอบคุณ FC ลุงพูน FC ลุงเด่น FC น้องฝ้ายด้วยนะเจ้า
ครับ
ครับผมขอบคุณเจ้านักขอบคุณเจ้าหลายครับผม
แล้วก็ขอบคุณพี่เหมียวขอบคุณลุงพูนที่มาแอล
จ้ะ
ครับ
หากันนะเจ้า
ยินดีมากก็อยู่กันเรื่อยๆแหละ
อ๋อยินดีขนาดครับผม
แล้วก็ถึงสายฮาอู้พ่อ
<laughs> ครับ
ก็ขอบคุณไอเด่นนะคะขอบคุณน้อง
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ฝ้ายที่ต้อนรับอย่างดีแบบ
ครับ ยินดีครับยินดี
ครับผม
สุดสุดสุดเลยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่างดีทุกครับ
มาเคยไปที่ไหนแล้วมีความสุขมากขนาดนี้เลย
ค่ะขอบคุณนะ
ครับ
ค่ะขอบคุณนัก
คะก็ได้มาเป็นพี่น้องกันนะ
คร
ขอบัคุณทั้ง FC ทุก
บ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ
ลาแล้วครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
สวัสดีคร
ะ
รับสวัสดีครับ
ับ
มาเนื้อไปนอกมากินด้วยกันนะครับ เนื้อกระทะสุดเด็ด